รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ได้มาทำคลิปพยากรณ์นะครับ เนื่องจากจะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเนี่ยแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะครับ หรือที่อาจารย์เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตในปี สองห้าหกแปด เลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากมีดาวที่สำคัญเนี่ยนะครับ ก็คือดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญ เป็นประธานแห่งความเป็นสิริมงคลนะครับ จะมีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังจนย้ายราศีนะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎ และได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาอุดเลย คำว่ามหาอุดเนี่ยหมายถึงจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลยนะครับ และดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญ เป็นสิริมงคล จะมีความสว่างสูงสุดอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นมันจะส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญได้เลยทีเดียวนะครับ อีกทั้งยังมีดาวเสาร์นะ เป็นประธานแห่งความทุกข์ระทม ความเหนื่อยยากอย่างเงี้ยนะครับ มีการเดินวิปริต เริ่มเดินถอยหลังเนี่ยตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบสาม กรกฎาคมแล้ว แล้วก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ จนข้ามราศีไปอยู่ที่ราศีกุมในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม แต่จุดสำคัญก็คือดาวเสาร์เนี่ยจะเข้าไปร่วมกับดาวราหู ซึ่งดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่เลย เป็นคู่มิตรใหญ่ในเรื่องของดวงดาว จะไปส่งเสริมกำลังกันนะครับ ดาวราหูเนี่ยก็เป็นเรื่องของความหลงความมัวเมา ดาวเสาร์ก็เป็นเรื่องของความทุกข์ความเหนื่อยยาก พอไปร่วมกันส่งเสริมกำลังกันซะอีกนะ ฉะนั้นตรงนี้นะครับอาจารย์จึงบอกว่ามันจึงเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตในปี สองห้าหกแปด เลยทีเดียวนะครับ การเดินของดวงดาวในลักษณะนี้เนี่ยครับ มันจะส่งผลให้บางคนนะที่ชีวิตกำลังเหนื่อยยากอยู่ พลิกเปลี่ยนชะตาเลยจากร้ายกลายเป็นดีเลย แต่บางคนนะครับกำลังดีๆอยู่ มันก็จะไปพลิกเปลี่ยนชะตาจากดีไปเป็นร้ายได้เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่ามีดวงดาวที่เป็นประธานสุภเคราะห์เป็นสิริมงคล แล้วก็ยังมีดวงดาวที่เป็นประธานแห่งบาปเคราะห์เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นใครที่มีความกังวลนะว่าเอ๊ะดวงชะตาเราจะเป็นอย่างไรในช่วงจังหวะที่ดาวเปลี่ยนแปลง อาจารย์ก็แนะนำนะครับ ก็ต้องมาเช็คดวงชะตา ดูดาวในชะตากำเนิดว่าถ้าจังหวะดาวที่เป็นแบบนี้มันจะส่งผลกับดวงชะตาเราอย่างไรนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรม วิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลก ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้น อยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจม และอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักที รู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อย ขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down
ลัคนาธนูจุดเปลี่ยนชีวิตปี สองห้าหกแปด นะครับ อยู่ในช่วงครึ่งปีหลังนี่แหละนะ ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่เรือนปัตตนิ ปัตตนิก็หมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจา ดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความสิริมงคลต่างๆ ตอนนี้ก็จะส่งผลดีมากเลย สิ่งใดที่วางแผนก็จะเกิดความก้าวหน้า ค่อยเป็นค่อยไปเจริญรุ่งเรือง มีความสบายใจทีเดียวนะครับ จนถึงประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยนะดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนมรณะ แต่ได้เป็นมหาอุด และดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวอีกต่างหากนะครับ พอเข้าสู่เรือนมรณะเนี่ย มันจะมีเหตุที่ต้องจบเปลี่ยนจาก อะไรที่อยู่มามันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลง บางคนอยู่บ้านหลังนี้ เดินทางมาถึงเดือนตุลา มันต้องหยุดซะแล้ว ต้องไปอยู่ที่อื่น ย้ายเคลียร์ พอถึงเดือนตุลาเนี่ย มันเหมือนเคลียร์ปัญหาให้จบนะ พอจบแล้วเนี่ยมันจะเริ่มต้นใหม่ บางคนอยากขายที่ บางคนอยากขายบ้าน เนี่ยมันจะเคลียร์จบ มันจะขายได้นะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแปลง เกิดสิ่งดีๆขึ้นในดวงชะตานะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ย ดาวเสาร์ก็เป็นเจ้าเรือนการเงิน ดาวเสาร์เดินถอยหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาและ สิบสาม กรกฎาคม ถอยมาเรื่อยๆเลยนะ มันอาจจะเป็นรายได้เนี่ยมันลดลง มีค่าใช้จ่ายต้องเกิดความผันผวนทางการเงินแต่นะ มันจะมีโอกาสมีโชคลาภแบบฟลุกฟลุก ได้โชคลาภมามาปลดหนี้เลยอะไรอย่างนี้นะ โดดเด่นทีเดียวเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ติดตามคลิปในช่องของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ใช้คำว่าลัคนานะครับ คำว่าลัคนาเนี่ยจะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าคำว่าราศีเนี่ยมันจะแม่นยำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากลัคนาเนี่ยต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกเป็นลัคนานะครับ มันจึงมีความแม่นยำมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นราศีจะใช้เพียงวันที่และเดือนมันจะไม่แม่นยำนะครับ ยกตัวอย่างอาจารย์เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาก็คือราศีพฤษภ แต่พอผูกลัคนาแล้วเนี่ยนะครับ กลายเป็นลัคนากัน เวลาจะเช็คดวงชะตาตรวจดวงชะตาเพื่อเตรียมการแก้ไขหรือดูแนวโน้มต่างๆก็ต้องดูที่ลัคนากันจะมีความแม่นยำกว่านะครับใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับอาจารย์ก็มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับอาจารย์ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับใครที่มีความรู้สึกว่าชีวิตเราติดขัดอึดอัดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายหรือทำงานไม่ก้าวหน้าการเงินติดขัดฝืดเคืองนะครับอาจารย์ก็แนะนำให้สร้างบุญใหญ่บุญกุศลใหญ่ตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างเรือนกรรมฐานนะครับบุญกรรมฐานเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นบุญสูงสุดเลยเพื่อที่จะได้อุทิศบุญขออโหสิกรรมขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้สิ่งที่มันติดขัดมันคลี่คลายผ่อนคลายนะครับใครที่อยากจะร่วมบุญกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อกันมาได้นะครับ
อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างเรือนกรรมฐานเพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอนทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเพื่อผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไปนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยจะสอนกันอยู่ในบ้านที่พักอาศัยของอาจารย์เองโดยอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาที่อาจารย์ได้เรียนรู้กับบรมครูหลวงปู่โลกอุดรและพระอาจารย์ประจำวิชาอีกหลายท่านนะครับขณะนี้สถานที่คับแคบไม่เพียงพอในการต้อนรับคณะศิษย์และผู้ที่เดินทางมาเรียนสมาธิปฏิบัติกัน จึงได้รวมตัวกันกับกลุ่มลูกศิษย์สร้างเรือนกรรมฐานนะครับซึ่งบุญกรรมฐานนี้ถือเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลยเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากนะครับสามารถช่วยแก้ปัญหาชีวิตใครที่มีอุปสรรคติดขัดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายปฏิบัติสมาธิกรรมฐานโรคมะเร็งยังหายได้ก็มีให้เห็นมามากมายนะครับ หรือชีวิตติดขัดดวงตกเข้ากรรมฐานอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมได้ปัญหาอุปสรรคก็คลี่คลายเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับใครที่สนใจอยากร่วมสร้างมหากุศลใหญ่บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนี้เมื่อมีคนมาเรียนเรามีส่วนร่วมในการสร้างเรือนกรรมฐานก็จะได้รับผลบุญอานิสงส์ไปด้วย ท่านใดสนใจอยากร่วมสร้างบุญใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนะครับก็สามารถติดต่อร่วมบุญสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
ในเรื่องของความรักนะคนที่มีคู่ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วกันนะครับอย่าใช้อารมณ์กันส่วนคนไม่มีคู่มีโอกาสไปเจอคนใกล้ตัวนี่แหละจากเพื่อนเรานี่แหละจากเป็นเพื่อนนะคุยกันไปคุยกันมาเกิดเอ๊ะขึ้นมานะเกิดถูกใจเปลี่ยนสถานะกันแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับอิทธิพลของดาวราหูเนี่ย จะส่งผลให้เกิดการสื่อสารผิดพลาดได้เราต้องการสื่อสารอย่างนี้คนเข้าใจอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ ปัญหาสุขภาพนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนอริ ต้องระมัดระวัง โรคที่ เป็นภูมิแพ้โรคที่เกี่ยวกับการสะสมนะกลุ่ม เอ็น ซี ดี โดยเฉพาะเลยนะ ไม่ใช่โรคที่ติดเชื้อพวกนี้ก็ให้ไปออกกำลังกายนะให้มันสุขภาพแข็งแรงลดภาวะของโรคต่างๆนะครับ โชคลาภนะครับ โดดเด่นมากๆเลย ให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองนะ ชาวลัคนาธนูเนี่ยนะจะมีโชคจากลางสังหรณ์ของตัวเอง ญาณหยั่งรู้ของตัวเองนี่แหละ โดยเฉพาะเดือนกันยาตุลานี้นะ จะแรงมาก มีโอกาสได้โชคใหญ่ มีโอกาสได้นำเม็ดเงินมาปิดหนี้หมุนเวียนใช้จ่ายสบายใจทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย ใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ ก็จะมีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ อยากให้อาจารย์ทำคลิปแบบไหน อยากรู้เรื่องอะไร ก็บอกกันมาได้อย่างเงี้ย อาจารย์ก็จะมาทำขยายความเพิ่มเติมให้ ทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปอาจารย์นะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรม วิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้น อยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจม และอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักที รู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อย ขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆ ตัวที่ขัดขวาง และทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรม ค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเอง พรสวรรค์ที่ติดตัว เบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุน วิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้อง เพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็ว รู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิต อย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะ เสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว จองคิวด่วนที่ Line at Open Down